ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวน้องหน่อยกินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ วันนี้น้องหน่อยจะพามาทำทองม้วนค่ะ โดยที่ย่าเล็กจะเป็นคนสอนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าทองม้วนจะออกมารูปแบบไหนจะกินได้หรือได้กินมาดูกันค่ะ
ที่หนึ่งที ใช่ไหม
แล้วก็ต้องแยกใส่หม้อตั้งหากกันเลย
เอาแกะใส่ เอาไม่ต้องแยกใส่ที่หม้อเดียว
หัวกะทิอ่ะ
บีบแล้วสมมติเธอคั้นนี้ทิ้งได้ใช่ไหม
เออ อืม
เอามาบีบให้แห้งเลย
จำไม่ได้แล้วนานจัด
แต่ต้องเป็นขั้นตอนเดี๋ยวช่วย รินลงไปรินลงไปให้หมด แล้วก็ ไม่ต้องเดี๋ยวยังทำอีก
อ้าวก็แถม
เอา นี่ก็ไปคั้นในนี้ออกมาให้หมด คั้นในนี้ เอาออกมาอย่าไม่ให้ปีบีบกดบีบ ค่อยๆเอาออกมา นี่ นะเขาจะเอาหัวพวกนี้แหละเอามาทำแป้ง อ้าวจดเอาน้ำนี้ใส่เข้าไป ไม่ต้องเยอะพอแล้วก็คั้นเหมือนตะกี้อ่ะ คั้นให้เอาบีบขึ้นข้างบน
บีบอย่างนี้ดิ เออ
นะต้อง
เอาจนกะทิตรงนี้หมด
เราแต่นี่เราเอาแค่
อ๋อ
เอาจนน้ำใส
นี้เพราะว่ามันไม่หมดเลยน้ำมันใส เราจะสมมติจะใช้กะทิไม่พอใช่ไหมสมมติเราจะแกงจะอะไรเนี่ยแล้วก็คั้นต่อไปได้
ค่ะ คั้นใหม่ อ๋อ
เอามันเพราะมันเป็นหางอยู่
ค่ะ
นะอันนั้นหัวมันไปเนี่ยสองทีแล้วสามทีแล้วเราเอาแค่นี้เพราะเราใช้กะทิในไอเดียมันไม่ใช่เหมือนอย่างไปแกงเหมือนอย่างไปอะไรอันนั้นเขาใช้หางเยอะๆเพราะมันจะได้มีน้ำแกงเยอะๆ
ครั้งที่สาม ค่ะ อ๋อค่ะ คั้นทั้งหมดสามครั้ง มีหัวกับหาง
เอา
หัวหนึ่งหางสอง
ก็เดิน แล้วก็เนี่ยคั้นนี้อันนี้เสร็จแล้วก็อันนี้มัดไว้
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยค่ะ นี่แป้งอะไรคะย่า
ข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าไม่ใส่เยอะ
แป้งข้าวเจ้าไม่ใส่เยอะ
ใส่เยอะแล้วมันจะแข็ง เหลือน้อยแล้วตัดยากหน่อย นี่หนึ่งช้อนอันเนี้ยเอาหนึ่งช้อน
ช้อนพูนๆเลย
ช้อน
หนึ่งช้อน
พอเอานี้มัดไว้
กี่ช้อนคะ
สอง
แป้งว่าวใช้สอง
สองช้อนพอ
เรียกว่าแป้งว่าว <laughs> ใส่กี่อันคะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ใส่แป้งมันเยอะเลย
สี่ ห้า หก เจ็ด
โอ้
แปดพอ
ใส่แป้งมันแปด
พอ
จากนั้น
เอาดิ แป้งของสามอย่างที่เราใส่ไปในเนี้ย
คน
เขย่าไม่ได้ใช่ไหม
คน มันเขย่ามันไม่เข้าอ่ะเนี่ยให้กระบวนกันใช่ไหม
อืม
เนี่ยสมมติปนกันแล้วเอาไข่มาใส่ตรงกลางทีลูกหนึ่งกลาง
ไม่ต้องทำตะเกียบอะไรไหม
แล้วคนเลยใช่ไหมคะ
นี่เอามือไปคนกับไข่อ่ะ เออ ให้แตกๆคนให้มันคนรอบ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 
งี้
อ่ะมือหนึ่งจับหม้ออีกมือหนึ่งจับ
อ่ะ
เออ จับหม้อไว้อย่าให้วิ่งอ่ะคนไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวทัพพีกลมยังไม่ได้ไอ้เดี๋ยวไอ้ทัพพีกลมที่เนี่ยช้อนร่วมเนี่ย
ช้อนเอาหน้ามัน
เนี่ยเอาแต่หน้าหน้าเอาแต่หน้าหน้า เนี่ยช้อนไปเรื่อยๆใส่เข้าไปเนี่ย เที่ยวแรกเนี่ยเราก็ใส่ซะ3 ทัพพี
อ่า
นะช้อนหน้าหน้ามันอ่ะเราไม่เอาไอ้ตรงก้นเรา
แล้วก็คนเหมือนเดิมใช่ไหมคะหรือว่ารอ
เดี๋ยวคนเหมือนเดิมใส่ไปอีกใส่ไปอีกให้เป็น3 ทัพพีให้มันเต็ม3 ทัพพีเนี่ย ใส่เข้าไป อีก จ้าไปเดี๋ยวนี้แหละฉันเผื่อบางทีทำกับข้าวได้ เอาใส่ไปอีกใส่ไปเรื่อยๆเลยถ้ากะทิอ่ะ ใช่ไหมเอาเฟิร์นไอ้เฟิร์นก็จะเข้ามาเลยฉันต้องออกไป
อ่า
ยังไม่พอเกือบพอแล้วน้ำกะทิน่ะเกือบจะพอแล้ว
ไม่ต้องใส่น้ำเปล่าว่าไม่ต้อง
ไม่ใส่ หยิบเอา
กับมือนึง
ไม่พอแล้วเราจะอีกใส่ไปหมดนั่นน่ะ อีกหน่อยก็ได้
คนดูก่อนดีจะได้นี่
อุ้ยไม่จำเป็นเวลาตักก็มันไม่ใช่ติดทุกช้อน ใส่ไปใส่หมดนั่นน่ะเออไงขี้เหนียวจังอ้าวพอ
ไม่ยากแถมอ่ะอีกนิดนึง
เอาพอ พอพอพอ
โอเคแดงไปทำอะไร
เอาไปใส่กับน้ำมันนิดนึง
เอาใส่ผสมน้ำมันเอาไว้ทาพิมพ์ ไม่ให้ขนมมันติดพิมพ์
อ๋อ ต้องใช้ไข่แดงนึกว่าใช้แต่น้ำมันอย่างเดียว
ผสมไข่มันจะหอม
อ๋อ แม่พิมพ์เรานะคะเตาสำหรับทำ ทองม้วน ทาให้ทั่วเลย ข้างบนทาด้วยไหม
พอลืมไปสมัยนี้ใส่นี่ได้ใส่เสียงได้เลย
ใกล้หมดแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ได้เยอะเลย นี่นะคะ ทองม้วนเรา มีทั้งแบบม้วนแบบแผ่น กรอบมากค่ะ ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.